uoblive ครับผม
ครับผม
เห็นฮอเขา
อันนี้ถามแล้วแล้ว
เห็นฮอเขาแล้วเป็นไงบ้างครับผม
โอ้ตื่นตาตื่นใจครับผม ใช่แสงสีเสียงระบบโอ้โหจัดได้ทุกอย่างที่เป็น live entertainment ครับผมไปดูกันครับที่ศูนย์การค้า M Sphere
เขาเตรียมจัดงานวันเกิดที่นี่แล้ว
เลยเหรอครับผม อย่าเลยมั้งฮะ <laughs> ให้เขาจัดจัดงานดีๆกับคอนเสิร์ตเลยดีกว่า
แล้วตื่นเรียกว่าตื่นตาตื่นใจของแปลกใหม่
ใช่ครับ คือแบบคุณภาพเสียงสีระบบมันมันทุกอย่างครับผมต้องต้องลองเข้าไปดูจริงๆครับแล้วจะรู้สึก
พี่ตั้นถือเป็นคนแรก ๆ ที่มารับชม
ใช่
exhibition เป็นฮอ
จริงๆอยากเป็นคนแรกแต่วิ่งไม่ทันเขา โดนแซงหมดเลยผมเข้าคนสุดท้ายเลย
โอ้
ครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยว่าเชิญชวนถ้าใครอยากจัดงานเชิญมาที่นี่
ครับผมก็ uoblive นะครับ Open House นะครับผมที่ศูนย์การค้า M Sphere นะครับผมกุมภานี้จะเริ่มแล้วจะเริ่มแบบว่าแบบเปิดให้แบบว่ามีการจับจองกันในการที่จะเป็น Live Entertainment ต่างๆนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผม
พี่รันครับผมฝากภาพยนตร์ของเราลงเข้าเข้า
ครับ
on แล้ว
ใช่
ไงบ้างครับ feedback ได้รับ
พอมันไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์ผมไม่ทราบเลยฮะ
ไม่ใช่ลงมาเออ
เออ
เข้าแอปพลิเคชัน
ใช่อันนี้มันไม่ทราบเลยครับแต่ว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างครับภาพยนตร์หรือว่าอะไรมันจะมีคนดูของเขาเองแล้วมันก็จะอยู่ตลอดไปครับเหมือนบางหนังบางเรื่องที่คนก็ได้พูดถึงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เราต้องดู
เห็นไหมพอพอแบบว่าหนังมันเราคาดหวังไหมว่าเขาตัดออกมาเป็นยังไงเราได้ดูก่อนนะ
ครับ ไม่ได้คาดหวังผมชอบผมชอบอยู่แล้วชอบตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วพอดูก็ชอบครับผมอืมถ้าอยากไปถ่ายหนังเนี่ยรู้รู้สึกว่ารักหนังมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเราเราเราอยู่ในกระบวนการของการทำภาพยนตร์เนี่ยผมรักภาพยนตร์นะครับเป็นสิ่งที่อยากทำที่สุด
หนังนี้
มากกว่าอย่างอื่นเลยครับ
มัน challenge ขึ้นไหมครับเรื่องนี้
challenge ขึ้นไหมมันมันนะครับเวลากลับมา ตอนอยู่ที่นู่นมันก็ลำบากอะครับแต่พอกลับมาเล่าให้คนอื่นฟังมันมันเป็นเรื่องที่สนุกมันเป็นประสบการณ์ชีวิตช่วงเวลาหนึ่ง
ได้เล่าให้ใครฟังเรื่องไหนบ้าง
ให้เพื่อนๆฟังครับว่าเราเจออะไรบ้างเพราะอยู่ที่นั่นเราบ่นกันแหละครับ มันก็แบบมันเป็น adventure จริงๆเพราะว่ามันมันมันลำบากมันไม่ได้ไปอยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พอทีนี้พอพอพอหนัง on แล้วเงี้ยเราคาดหวังไหมครับ
ไม่เชิงคาดหวังครับอยากให้คนได้ดูมากกว่าแล้ว ผมมาชอบดูหนังหลายทุกๆเรื่องเพราะว่าผมอยากจะเจอหนัง หนังที่มันเหมาะกับผมอะแบบนั้น
พี่ตั้นดูพี่ตั้นดูเวอร์ชันตัดแต่ว่าดูเวอร์ชันนี้แล้วใช่ไหม เวอร์ชันที่ on เนี่ยเออ
สุดท้ายครับเวอร์ชัน on ใช่ครับผม ผมไม่เคยดูได้ดูก่อนเลยครับไม่ว่าเรื่องไหนแต่ได้ดูได้ดู
ขอดูพร้อมกัน
master พร้อมกัน
ชอบชอบใจ ทุกอย่าง
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วชอบทุกอย่างครับ สนุกครับผม
กับกับเอ่อน้อง อะไรนะ
นางเอกมัจฉาครับผม
อะไรมัจฉาครับผมเป็นไงได้ได้พูดคุยกันไหมล่ะหลังจาก on มาแล้ว
นี่ตั้งแต่รอบ press ยังไม่ได้เจอเลยครับ
เอ้า
ไม่รู้วันนี้ไปออกอัลบั้มใหม่แล้วมั้งออกซิงเกิลใหม่แล้วมั้งมัจฉาเล็บยาวขนาดนี้
เออ
ตอนนี้ ครับ
สไตล์ตอนนี้ครับผมต้องยังไงบ้าง
ไลฟ์สไตล์ตอนนี้เรามีลูก สองคนเพิ่มขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนชีวิตนิดนึงครับทำอะไรก็ต้องห่วงเขาอะไรเงี้ยเหมือนที่บอกคือเวลาเราออกไปข้างนอกเงี้ยแมวเขาจะคิดว่าเราออกไปหาอาหาร ก็คือ
รอกลับมา
ไม่แน่ว่าเราจะมีชีวิตกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออ
ผมก็เลยพกธนูออกจากบ้านมาเหมือนหลายๆอันหน่อย ให้เขาคิดว่าเฮ้ยนี่มีอาวุธ ออกไปเจอไม่ไม่ตายง่ายๆนะเจอเสือมันก็เอาธนูยิงเขาอะไร
เออ
ให้เขารู้สึกอุ่นใจเฮ้ย เขาน่าจะกลับมาอะไร
ก่อนออกมาบอกเขาไหมล่ะก่อนเปิดประตูบ้านได้บอกไหมว่าพ่อเดี๋ยวพ่อกลับมานะ
บอกบอกบอก บอกได้ บอกผมสะพายธนูบอกเนี่ยมีหลายเกาทันเป็นสิบ ไม่ต้องห่วงมีขวานพกหอกไม่ต้องห่วง
พี่ตั้มตอนนี้มีมีน้องแมวกี่ตัวละ
เดี๋ยวกลับบ้าน สองคนครับผม
สอง
ใช่ครับ
ผูกพันมาก
ใช่รักมากเป็น
ไปไหนไม่ได้เลย
เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยได้มาเลยครับสองสองคนเนี้ย
อันนี้เรื่องจริงอันเรื่องจริงเลยแต่ว่าถ้าเกิดมีงานต่างประเทศต้องไปเดินทางไปหลายๆวันทำไง
ต้องฝากครับผมต้องฝากคนที่ไว้ใจครับก็จะมีตอนนี้ก็จะมีผัดผัดกันเลี้ยงกับแบงค์ทิติอยู่ครับซึ่งแบงค์ก็จะเคลมว่าเป็นแมวของเขาซึ่งจริงๆคือแมวผมเขารักผมนอนกอดกันทุกคืนนอนตรงนี้ทุกคืนตั้งแต่เด็ก อยู่แบงค์ก็เอาเท้าถีบหน้า
แล้วรู้ได้ไงว่าเวลาเขาร้องเงี้ยวเงี้ยวคือเขาอาจจะคิดถึงแบงก์ก็ได้
ไม่มีทางครับผมไม่มีทาง
ไม่เชื่อใช่ไหม
<laughs> ไม่เชื่อครับผมเขารักผมมากครับ
เรื่องจริงๆถ้าจะเดินทางไปไหนทำยังไงบ้างพี่ตัน
ก็ต้องฝากเลยสมมุติเราออกไปถ่ายเหมือนตอนที่ไปถ่ายหนังที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยใช่ครับก็ต้องฝากก็คิดถึงเพราะมันจะเหมือนเจ้าของ นิสัยอ่ะ
เขาเหมือนพี่ไหมเขาดูแล้วพี่ดูแล้วเหมือนพี่ไหม
ไม่แน่ใจแต่นิสัยดีมากเลยครับ
เอ้ย
เป็นเด็กดีสุดๆเลยก็ไม่แปลกผมนิสัยดี
ไม่ออกจาก ไม่ออกจากบ้าน
อ่า
ให้เราก็อินเสิร์ตครับ
<laughs> ครับผมขยันขันแข็งนี่ผมไม่อยู่ก็ออกไปทำงานนะ
เฮ้ย
แล้วกลับมาเจอกัน เอาเงินมาแบ่งกันลงกองกลาง
เลี้ยงปิด ครับหนึ่งสองสามครับ ครับผม ขอบคุณครับ ตามกลับได้แล้วได้เรื่องแล้ว